สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารับคำท้ากันอีกแล้วนะคะโอเคค่ะก็นี่เลยมาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็เป็นมาจากคนนี้นะคะ ซูมเพื่อให้กล้องมันปรับโฟกัสนะคะก็ตรงนี้นะคะ CR ตามนี้เลย โอปอ _โอปอนะคะก็ไลน์นี่นะคะ ท้ามาในไลน์นะคะตามนี้เลยนะคะมีทั้งหมด5ข้อนะคะเดี๋ยวเราไปดูทีละข้อกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะสกูชี่ที่ไม่ชอบ2ชิ้นนะคะไม่มีนะคะเพราะว่าเราชอบทุกชิ้นนะคะถ้าไม่ชอบเราก็จะไม่ซื้อมาเนาะข้อที่2นะคะสกูชี่ที่ตำหนิโหดที่สุดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ ตำหนิไม่ค่อยโหดอะ แต่ว่าถ้าเอาตำหนิโหดจริงๆก็จะเอาเป็น อะไรเดียเพราะว่า เอาเป็น อันนี้ละกันนะคะจริงๆมันมีอันที่ตำหนิโหด แต่ว่าอยู่ข้างบนนะคะก็นี่นะ มันปรับโฟกัสยากหน่อยถ้าไม่ซูม เขาอย่าซูมนะคะมันจะโฟกัสง่ายขึ้นนี่นะคะ นี่เป็นแบบ defect แตกๆนะคะเป็นมาการอง Little Twin Star นะคะ โอเคค่ะก็ ข้อที่3นะคะสกูชี่ที่เป็นของชวา2ชิ้นนะคะชิ้นแรกก็จะเป็นมินิซาลาเปามันจูนะคะของร้านชวา คือจริงๆอ่ะที่เราเอามาแล้วคำท้ามันมีแค่นี้มันก็เลยไม่ได้มีทุกชิ้นนะคะ ข้อที่ชิ้นที่2นะคะเป็นเค้กเรนโบว์นะคะ สโลว์มาก นี่เป็นแท็กเล็กๆนะคะ ชวา โอเคค่ะข้อที่4นะคะสกูชี่ที่ชอบมากที่สุดนะคะคือเราก็ชอบทุกชิ้นนะคะแต่ว่าถ้าชอบที่สุดก็จะเป็นนี่เลยคัพเค้กแบรี่แบรี่นะคะของ Hello Kitty คือชอบมากมันน่ารักมากสโลว์พอดีด้วยแบบ โอเคค่ะก็ข้อที่5นะคะสกูชี่ที่เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูก็เอาเป็นตัวนี้ละกัน ปาวานมิลลี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูแท็กต่อไปกันเลยนะคะ แท็กต่อไปนะคะมาจากนี่นะคะ ตามนี้นะคะ ก็ชื่อลายตามนี้นะคะ ว้าย <gasps> กดผิดอ่ะ ชื่อลายตามนี้นะคะทักมาตามนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่ได้ให้ชื่อแท็กมาอีกแล้วนะคะ ข้อแรกนะคะสกูชี่ที่ไม่อยากให้เพื่อนบีบ ที่ไม่อยากให้เพื่อนบีบก็จะเป็น ตัวนี้นะคะเป็น mini Peach I Bloom นะคะ เพราะว่าแบบคือเพื่อนก็น่าจะเข้าใจนะ ส่วนใหญ่เพื่อนที่มาบีบนะคะ เพื่อนผู้หญิงก็บีบทั่วไปนั่นแหละ แต่เพื่อนผู้ชายนี่แบบเห็นแล้วใช่ไหมวางไว้บนโต๊ะหยิบขึ้นมา แล้วมันจะเกิดคือแบบมี Peach I Bloom ตำหนิขึ้นง่ายมากนะคะ ก็เลยไม่อยากให้เพื่อนบีบนะคะ เพราะว่าเพื่อนจะแบบขยำซึ่งตำหนิมันขึ้นง่ายมาก เลยต้องเก็บรักษาอย่างดีค่ะ ข้อที่2นะคะสกูชี่ที่เหมือนหน้าตัวเอง เหมือนหน้าเราเหรอ เอาเป็น นี่ละกันชินามอโร่ ตัวมิลกี้นะคะ ถามว่าเหมือนหน้าตัวเองยังไงก็แบบ อย่างเงี้ย มันเหมือนแบบมีจุกนมอยู่เหมือนแบบเป็นเด็กอะไรอย่างงี้นะคะ ลายเส้น ตามนี้นะ ค่ะ ข้อที่3นะคะสกูชี่ที่เอาไปโรงเรียน คือเราก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เอาสกูชี่ไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าชิ้นที่เอาไปโรงเรียนก็จะมีตัวนี้ ซาลาเปาสีทองนะคะของ Cutie Creative นะคะ เคยเอาไปโรงเรียนนะคะ ค่ะ ข้อที่4นะคะสกูชี่ที่ห่วงแล้วก็มีตำหนินะคะ ที่ห่วงแล้วก็มีตำหนิ ห่วงแล้วก็มีตำหนิอะไรดี เป็น ส่วนใหญ่ห่วงแล้วจะไม่มีตำหนิอ่ะ อะไรดี เป็นชิ้นไหนดีอะ ชิ้นนี้ละกันนะคะ เป็น Hello Kitty Donut นะคะ เป็นแท็กนะคะ ตำหนิก็คือ Sprinkle หลุดนะคะ เนี่ยเล็กๆ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ค่ะ มันหลุดแบบเล็กๆตรงเนี้ย นั่นแหละ sprinkle หลุดนะคะ ก็เลยแบบ คือเราก็ชอบใช่ไหม แล้ว sprinkle มันก็หลุด โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูแท็กต่อไปกันเลยนะคะ ก็ สุ่มเอาเนาะ ค่ะ ก็แท็กต่อไป มาจาก พี่อิงนะคะ CR คิดเองนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลย ค่ะ ก็แท็กนี้ชื่อว่าอะไรอะ ชิวชิว squishy tag นะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูกันทีละข้อเลยนะคะ ข้อแรกนะคะสกูชี่สีชมพู 5 ชิ้นนะคะ ก็คิดว่าน่าจะต้องใช้ซ้ำแล้วแหละ ชิ้นแรกก็จะเป็น ปังแผ่น Good Morning Bread นะคะ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นโดนัท Hello Kitty นะคะ อันนี้มันคนละหน้ากันนะ นี่เป็นหน้าแบบราดซอสนะคะ มันมีอะไรเป็นของปี 2015 นะคะ ชิ้นที่ 3 นะคะ เป็น โบนะคะ Hello Kitty นะคะ ส่วนใหญ่สีชมพูจะเป็น Hello Kitty ใช่ไหม ชิ้นที่ 4 นะคะ เป็น แมวน้ำพูนิมารุ ไม่ต้องใช้ซ้ำ <laughs> นี่นะคะ น่ารักมาก ค่ะ ก็ ชิ้นที่ 5 นะคะ เป็น เท้าเป็ดแซมมี่ นี่เป็นเค้กสายลุงนะคะ โอเคค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ สกุชี่ที่แพงที่สุด 3 ชิ้นนะคะ ตอนนี้มีแต่สกุชี่ที่แบบ มันมีแต่สกุชี่จิ๋วๆว่ามันก็ไม่แพงอะ เอาอะไรดี เอาเป็นอันนี้ละกัน แต่คือชิ้นเนี้ย FC ให้มานะคะ แต่ว่ามันก็ราคาแพงนะตัวเนี้ย นี่ค่ะเป็น อะไรเอ่ย ลิสุสารนะคะของ Toy Box Shop นะ ชิ้นที่ 2 นะคะเป็น อะไรเนี่ย เป็นอันนี้ละกันนะคะ ทองไอบลูมนะ ถามว่ามันแพงยังไง มันคือทองอ่ะ ก็ให้คิดไปเรื่อยๆนะคะว่าทองมันก็แพงนะ อะไรอย่างเงี้ย ดราม่าอีกแล้ว ค่ะก็ชิ้นที่ 5 นะคะ เป็นอันนี้ละกัน mini soft rope base นะคะ ตอนนี้ก็ราคาแพงแล้วนะคะ เพราะว่ามัน rare แล้วราคาอยู่ที่ 400 บาทขึ้นไป คือแพงมาก ข้อที่ 3 นะคะ สกุชี่ที่ rare ที่สุด 2 ชิ้นนะคะ ขออภัย เตะเมื่อกี้เตะขาตั้งกล้อง ก็ที่ rare ที่สุด 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น mini toast โตเกียวเบเกอรี่นะคะ ชิ้นที่ 2 นะคะ จะเป็น นี่ละกันยังไม่ได้ใช้ เป็นลานะคะ ของญี่ปุ่นนะ อันนี้คือเรายังไม่เคยเห็นเลยเหมือนกัน ค่ะ ก็ ข้อที่ 4 นะคะ สกุชี่ไม่แท้ 4 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น อันนี้ เป็นแมวนะคะ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็น กระต่าย เฮดบัน ก็ที่เหลือไม่ได้เอาลงมา โอ้มีอีกชิ้นนึง ชิ้นที่ 3 นะคะ เป็นจัมโบ้บันนะคะ ชิ้นที่ 4 เอาเป็นชิ้นนี้ละกันนะคะ จริงๆเราคิดว่ามันเป็น ของแท้นะคะ แต่ว่าแบบมันไม่มีแล้วไง เนี่ยมันมีสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจมันก็ไม่เชิงของแท้เนาะก็เลยเอาไปของไม่แท้ละกันนะ แต่จริงๆแล้วว่ามันน่าจะเป็นของแท้นะคะ เนี่ยเป็นหมีภู headband นะคะ อันนี้เป็นของเรานะ ค่ะก็ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 นะคะสกูชี่ชิ้นแรกที่เริ่มสะสมอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าเอาเป็นตัวแทนสกูชี่มาบีบละกันเนาะ ก็ชิ้นที่ได้แรก ๆ เลยจะเป็นไข่เกยวูนะคะ เกยวูหรือว่ากิวูนี่แหละ ค่ะก็ ข้อที่5ข้อที่ 6สกูชี่ล่าสุดที่ซื้อมานะคะ ก็ ซื้อมา ล่าสุด โอ้ยไม่อยากใช้ซ้ำซื้อมาล่าสุดเหรอ
นี่กินไหมขนมไม่กินในข้าวตู้เย็นแล้วนะ
กัดคลิปอยู่ เดี๋ยวยังไม่กิน ค่ะก็ล่าสุดที่ซื้อมา โอ้ยเอาที่ไหนดีอะ ล่าสุดที่ซื้อมา ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นหมีภูเฮดบันเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งซื้อมา โอเคค่ะ จริงๆชิ้นนั้นเป็นของเรานะคะ ข้อที่ 7 นะคะชอบสกูชี่แบรนด์อะไรมากที่สุดนะคะ หลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะ คิดเหมือนกันหรือเปล่าไม่อยากใช้สกูชี่ซ้ำเลย ค่ะก็ชอบสกูชี่แบรนด์อะไรมากที่สุด เราชอบเป็นของ iBlue นี่เป็นประวันนั่นเอง ก็แบบ iBlue มันก็ดีอะไรอย่างงี้เนาะ ลองมาก็จะเป็นของ Cafe Dien ที่ของ Cafe Dien ก็ไม่ได้ชอบมาก แต่อยากหยิบมาบีบ <laughs> ค่ะก็ข้อที่ 6 นะคะสกูชี่ที่ slow ที่สุดในคอลเลกชันนะคะ ใช่ซ้ำนะ จริงๆมันไม่ได้ slow ที่สุดแต่ว่าที่ slow ที่สุดมันอยู่ข้างบน ส่วนใหญ่สกูชี่ใหญ่ๆอยู่ข้างบนทั้งหมดนะคะ เป็นของ Cafe Dien โอเคค่ะ ก็ ข้อที่ 9 สกูชี่ที่ไม่ slow เลยนะคะ นี่มีคนบอกอยากเห็นแม่เรา นี่นะคะ โอเคค่ะสกูชี่ที่ไม่ slow เลย ไม่ slow เลย เอาเป็นชิ้นนี้แล้วกัน แต่จริงๆมันก็ slow นิดๆนะคะ มันก็ slow นิดๆแหละ เป็นไอศครีมโคนนะคะ ของ Cafe de N รุ่นเก่านะคะ ก็เลยไม่ slow นะคะ ค่ะก็ ข้อที่ 10 นะคะสกูชี่ที่ตำหนิเยอะสุดมาอีกแล้วอ่ะ ก็จะเป็นอันนี้ละกันนะคะ เป็น แพนด้า ตัวเนี้ยขาหักขี้เกียจแกะออกมาแล้ว ครั้งที่แล้วก็มีคนถามเยอะเหมือนกัน ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะคะ subscribe ตรงนี้กดที่หน้าเลย ไม่ใช่กดตรงนี้ข้างล่าง ตรงเขียนว่า Nonny.com แล้วก็ติดตามเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่ติดตามนะคะ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปเม้นแรก ใครอยากเม้นแรก รีบกดกระดิ่งนะคะ จะได้เม้นแรกเร็วๆ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องมาแจ้งนิดนึงนะคะ ก็คือวันที่ 14 หรือว่าวันเด็กหรือว่าวันศุกร์นี้นะคะทำไมเหลือเยอะจัง วันที่ 14 มกราคมนะคะ ปีนี้เนาะเราจะไปร้าน Heart for Kids หรือว่าร้านของพี่พิมพ์นะคะ ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ใช่ปะ ใช่สิ ค่ะก็เราจะไปร้านของพี่พิมพ์ไปงานวันเด็กที่แบบจะเจอยูทูบเบอร์เยอะมาก ถ้าใครอยากจะเจอเรานะคะ ก็ไปได้ที่ร้าน Heart for Kids ค่ะ ก็งานเริ่มตอนบ่าย 2ถึง6โมงเย็นถ้าแจ้งอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วย บ๊ายบาย